ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ สถานการณ์ฝนตกหนักที่ผ่านมาทำให้น้ำเซาะถนนขาดทำชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากสถานการณ์ที่มีฝนตกหนักตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมา ส่งผลทำให้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ และมีน้ำหลากในบางแห่ง โดยเฉพาะที่บริเวณถนนระหว่างบ้านโนนตำบลพลคา ไปยังบ้านโนนอีปังตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบริเวณสะพานข้ามลำคลองที่ไหลไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยสันพื้นที่ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองศรีสะเกษถูกกระแสน้ำเซาะจนเกิดพังถล่มซึ่งบริเวณดังกล่าวเพิ่งมีการก่อสร้างแล้วเสร็จไม่ถึงปีทำให้ชาวบ้านไม่สามารถผ่านไปมาได้โดยทางเจ้าหน้าที่อบต.หนองแก้วและเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโพนขวาวได้เร่งนำป้ายแจ้งเตือนให้ใช้เส้นทางเลี่ยงพร้อมสั่งปิดเส้นทางดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยแล้ว นายบุญเพ็งจวงพลงามอายุ 56 ปีชาวบ้านในพื้นที่เล่าค่ะว่าถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางหลักเชื่อมระหว่างหมู่บ้านและตำบล และเป็นเส้นทางลัดในการเดินทางเข้าตัวเมืองศรีสะเกษมีรถสัญจรผ่านไปมาเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวัน ซึ่งบริเวณดังกล่าวเพิ่งมีการก่อสร้างเสร็จไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเชื่อว่าอาจเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องส่งผลทำให้น้ำเซาะจนเป็นเหตุให้ถนนพังทลายลงมาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากอยากให้เร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วค่ะ ด้านรัฐบาลยืนยันชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้นักท่องเที่ยวคึกคักในวันหยุดยาวยืนยันไม่มีการปิดด่านทุกด่านชี้ค้าขายตามแนวชายแดนเป็นปกติวอนกระบวนการยุยงปลุกปั่นไม่สร้างประโยชน์ใดๆให้กับคนไทยกว่า 70 ล้านคนทั้งประเทศค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ติดตามและรับรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจากฝ่ายความมั่นคงและผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกหน่วยซึ่งยืนยันว่าไม่มีการสั่งปิดด่านพรมแดนไทยกัมพูชาทุกด่านตามกระแสข่าวแต่อย่างใดทั้งนี้ทางด้านด่านผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:30 น.นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่บริเวณด่านถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ โดยพันตำรวจโทกันตพลหนองเหล็กสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้รายงานสถานการณ์ในพื้นที่บริเวณด่านผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์ว่าเหตุการณ์ปกติการค้าขายและการผ่านเข้าออกยังเป็นปกติเหมือนทุกวันโดยด่านผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษยังเปิดทำการตามปกติตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวัน การเข้าออกด่านผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพบว่า มีผู้เดินทางสัญชาติไทยสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติอื่นๆทั้งเอเชียและยุโรปกว่า 900 คนในส่วนของยานพาหนะที่ผ่านเข้าออกด่านฝั่งไทยทั้งฝั่งกัมพูชามีรถยนต์เข้าออกกว่า 60 คัน ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวยืนยันว่าการเดินทางเข้าออกของประชาชนทั้งสองประเทศรวมถึงการขนส่งสินค้าและยานพาหนะยังคงดำเนินการได้ตามปกติไม่มีการปิดด่านหรือจำกัดการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดพร้อมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีมาตรการดูแลความเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้กระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนค่ะ ด่านถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษยังคงเปิดปกติชาวไทยและกัมพูชาต่างเดินทางเข้าออกเพื่อค้าขายตามปกติขณะที่ชาวกัมพูชาต่างวิตกกังวลค่ะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ เนื่องในวันหยุดติดต่อกันหลายวัน บรรยากาศการเดินทางเข้าออกเพื่อการค้าขายและการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษพบว่าปกติ ตั้งแต่เช้าได้มีคนไทยและกัมพูชาตลอดจนนักท่องเที่ยวต่างชาติ จากยุโรปและเอเชีย คงยื่นหนังสือเดินทางกับเจ้าหน้าที่ประจำด่าน เพื่อเดินทางเข้าออกตามปกติ ทั้งใบผ่านแดนหรือ border pass และพาสปอร์ต ซึ่งช่วงเช้าคนกัมพูชาจะน้อยกว่าปกติ เพราะมีข่าวลือว่าจะปิดด่าน ต่อมาเมื่อคนกัมพูชาทราบข่าวต่างก็เร่งรีบข้ามเข้ามาฝั่งไทย เพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ตลอดจนเครื่องใช้สอยต่างๆ เป็นจำนวนมาก สำหรับจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเปิดทำการตามปกติทุกวัน ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา แต่ละวันจะมีผู้เดินทางผ่านแดนทั้งชาวไทยและกัมพูชากว่า 900 คน โดยเฉพาะวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดี ซึ่งไทยกับกัมพูชาได้ตกลงความร่วมมือจัดตลาดนัดร่วมกัน ชาวกัมพูชาต่างก็นำรถยนต์ข้ามแดนเข้ามาซื้อสินค้าไทยเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัว และพากันซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ทั้งอาหารการกินน้ำดื่ม ตลอดจนเครื่องใช้ภายในครัวเรือน จากการสอบถามประชาชนชาวไทยตามแนวชายแดนบอกว่า จากข่าวลือปิดด่านได้สร้างผลกระทบแก่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าของทั้งสองประเทศอย่างมาก โดยเฉพาะแม่ค้าชาวกัมพูชาจะกระทบมากกว่า เพราะจะทำให้ขาดแคลนเรื่องอาหารการกินในการดำรงชีวิตทันที อีกทั้งอาชีพรถรับส่งหรือรถตู้ฝั่งกัมพูชา ก็จะได้รับผลกระทบตามมาด้วย ขณะที่เรื่องความปลอดภัยคนไทยส่วนใหญ่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กลัว เพราะฝ่ายความมั่นคงหรือทหารในพื้นที่จะเป็นผู้แจ้งข่าว จึงเชื่อมั่นและมั่นใจในเรื่องความปลอดภัย จึงไม่วิตกกังวลแต่อย่างใดคงใช้ชีวิตตามปกติ สำหรับมาตรการปิดด่านถาวรนั้น พันตำรวจโทกันตพลหนองเหล็ก สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษบอกว่า ต้องมีเหตุร้ายแรงและกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของชาติ เบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดต้องได้หารือกับฝ่ายความมั่นคงหรือทหารในพื้นที่ก่อน จึงจะเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะได้นำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาจึงจะสามารถดำเนินการได้ ซึ่งขณะนี้ในระดับพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษยังปกติ ทหารและเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายต่างเข้าใจกันดี จึงขอยืนยันว่าไม่มีการปิดด่านแต่อย่างใด ขอให้เชื่อและยึดหลักข่าวสารทางราชการเป็นหลักค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษจัดกิจกรรมทุเรียนศรีสะเกษ Night Run 2025 กระตุ้นเศรษฐกิจก่อนจัดงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟ มีผู้เข้าร่วมวิ่งกว่า 1,000 คนค่ะ เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ที่สนามกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายให้นายพนัสจันคำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดกิจกรรมทุเรียนศรีสะเกษ Night Run 2025 ทุเรียนศรีสะเกษ Night Run 2025 ภายใต้โครงการส่งเสริมขีดความสามารถเมืองกีฬา Sport City เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของจังหวัดโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งกว่า 1,000 คนสำหรับการจัดกิจกรรมทุเรียนศรีสะเกษ Night Run 2025 แบ่งประเภทการวิ่งออกเป็น fun run 4 กิโลเมตร และมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สะท้อนถึงความพร้อมของศรีสะเกษในการเป็นเมืองกีฬาและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในภูมิภาคสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนออกกำลังกายและเล่นกีฬา รวมถึงส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของศรีสะเกษเสริมสร้างสุขภาพและพัฒนาการกีฬาสู่ความเป็นเลิศของจังหวัด ตลอดจนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งถือเป็นการสร้างฐานนักท่องเที่ยวภาพลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้น และเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี 2568 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19-23 มิถุนายน 2568 ณ สนามศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองหน้าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย